คราวที่แล้วขันธ์ห้า จบแล้วนะผ่านนะเอามา ต่อไปเป็นหน่วยต่อไป อบายมุข6นี่มันจะอบายมุข6มีอะไรบ้างอ้าวจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนครับ เอาข้อ นี้ข้อหนึ่งนี้นะ จุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถออกแบบละครสั้นวันนี้จะได้แต่งละคร เขียนเรื่องเล่าเรื่องนิทาน เป็นเรียกว่าโม้ก็ได้ จินตนาการก็ดีหรือ อะไรก็ได้ที่ทำให้มันเกิดเรื่องราวไม่ได้แต่งทั้ง6เรื่องนะครับ แต่งแค่เรื่องเดียวแล้วครูก็จะเอามาอ่านแล้วก็วิเคราะห์กันว่าเขาแต่งได้ดีไหมจะแต่งยกตัวอย่างเพื่อนในห้องเรียนจินตนาการหรือว่า สร้างเรื่องขึ้นมาก็ได้ ซึ่งเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าหลักธรรมอบายมุข6เนี่ยมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะให้ดูก่อน <coughs> แต่งนะครับวันนี้ต้องแต่งแบบละครสั้นนะ ยกตัวอย่างให้เราเป็นพระเอกให้เราเป็นคนร้ายให้เราเป็นตัวโกงในการแต่งนิทานในวันนี้นะ ใส่ได้เต็มที่เลยเดี๋ยวครูจะอ่านทุกๆคนนะอ่านดูว่า สมองหรือความคิดของใครมันออกไปในแนวไหน ความสนุกความสนานใส่ความสนุกความบันเทิงลงไป ให้มันได้เรียกว่าเราเรียกว่าให้มันได้อรรถรสในการอ่านนะครูอ่านแล้วโอ้โหมองข้างบนเห็นจริงจัง มองข้างบนเห็นความแบบว่าตื่นเต้นเร้าใจนะ ปิดไว้ไม่ให้เข้ามา เอาเข้าไม่ได้ห้องนี้ ต่อข้อหนึ่ง นี่เขียน6ข้อนี้ก็จบพอ หนึ่งติดสุราและของมึนเมา ของมึนเมารวมถึงบุหรี่ด้วย ไอ้พวกที่ติดเนี่ยนะก็คือถ้ามันเลิกไม่ได้นะเลยบอกตรงๆนะ ถ้าเลิกไม่ได้ มันก็มีแต่หมดสตังค์แล้วที่สำคัญก็คือเวลานักเรียนอายุมากขึ้นสุขภาพของนักเรียนจะเป็นยังไงครับแย่นะ แย่มากแย่มากเลยครับครูไปโรงพยาบาลแต่ละครั้งเนี่ย ส่วนมากแล้วจะไปเจอคนที่เจาะคอบ้าง ตับแข็งใกล้โอ้โหอายุยังไม่เยอะเลยตัวเหลืองตัวซีด แต่ถามว่าเอ้ยไม่กินหรือว่าไม่สังสรรค์ไม่อะไรเวลาเทศกาลก็ได้แต่ให้รู้จักประมาณตนไม่ใช่เขามันมีคำว่าติดไงนักเรียนเข้าใจคำว่าติดไหม อันนั้นอ่ะมันเป็นสังคมรุ่นใหม่เราไม่ว่ากัน เพียงแต่ว่าขอให้มันเป็นสังคมเป็นกิจแต่ถ้าติด มีเงินเท่าไหร่ ฉันจะแวะฉันจะแวะฉันจะแวะ เดินผ่านร้านค้าไม่ได้ น้ำลายไหล ถึงบ้านไม่ได้เห็นลูกอยู่ไหนขอใช้ก็แล้วกัน ถ้ามีเงินนะ
การงาน
ถ้าไม่มีเงิน ออกไปรับจ้างดิ้นรน แต่ไม่กินซื้อของกินไม่กินนะ
ไปแล้ว
ซื้อเหล้าซื้อบุหรี่ ซื้อยาบ้า ก็สนุกสนุกก็แต่ตัวเองแต่ลูกเมียครอบครัวไม่สนุกด้วย เนี่ยไม่สนุกด้วยเรื่องแบบนี้ไม่สนุกด้วย เขาถึงบอกว่าติดไอ้พวกนี้ไม่ดี เอ๊ะครูคะเกิดมาชาตินี้หนูจะไม่ลิ้มรสของสุราแล้วอ่ะก็ลิ้มรสได้แต่ต้องรู้จักประมาณตนว่าฉัน พร้อมแล้วหรือยังฉันมีเงินแล้วหรือยังฉันมีความเขาเรียกว่าพร้อมที่จะ ใช้เงินในเรื่องพวกนี้ได้แล้วยัง ถ้ายังถ้าไม่พร้อม ให้ทำไมครับ ให้ระวังตัวครับ ของมึนเมา กัญชาก็ใช่นะ ถึงแม้มันจะ
ชอบเลยอ่ะผมชอบเลย
กฎหมายรองรับแล้วบ้างกระท่อมก็ใช่นะคนเป็นกระท่อมคนที่ติดกระท่อมตอนนี้นอนอยู่โรงพยาบาล ปีเดียวนะครับปีเดียวเนี่ย มันน้ำกระท่อมมันไปเกาะตับเขาเรียกว่าไขมันพอกตับ ทำให้ตับแข็งแล้วก็การทำงานของไต ไตมันจะเหมือนน้ำฟอกเหมือนกับฟองน้ำล้างจานนะ ถ้าเราใช้ฟองน้ำบ่อยๆบ่อยๆเป็นเดือนอะฟองน้ำมันจะแฟบลงใช่ไหม เหมือนกัน ไอ้ปอดเนี่ยสูบบุหรี่มากๆมันก็ยุบลงอย่างนั้น ไตก็เหมือนกันไตก็ฟอกของเสียเมื่อมันฟอกมากๆมันก็เหี่ยวมันก็ เขาเรียกว่ามันฟอกไม่ดีแล้วอะ ดังนั้น จุดหมายปลายทางของพวกนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะไปเจอกันตอนอายุ 40 30 หรือบางคนก็เร็วกว่านั้นต่อไปเที่ยวกลางคืน เที่ยวกลางคืนเขาให้ดูตรงไหนเที่ยวกลางคืนครูขาเที่ยวไม่ได้เลยเหรอคะได้ แต่ไม่ใช่ว่าฉันจะไปทุกวันคนพวกนี้มันเสพติดนะครับกินข้าวแล้ว เหลืออะไรอีกอย่างนึงนอนไม่หลับเลยจะต้องทำไม ขับรถออกไปแอนรอบหมู่บ้านก่อน แล้วก็กลับมานอน สบายใจสบายใจก็ดีไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครแต่บางคนไม่ใช่อย่างนั้นดิ แอนออกไปแล้ว เตลิดเตลอไปทั่วเอาเห็นวงตั้งอยู่ตรงไหนฉันไปหมดละ แต่มีนะมีบางคนนะทนไม่ไหวจริงๆ ไปร้านค้าก็ยังดี <laughs> ไม่ได้ไปไกลหรอกไปซื้อขนมสัก5 บาท10 บาทแล้วกลับมานอนแล้วสบายใจ มันติดเป็นนิสัยแล้วอ่ะแต่อันนี้คือ ในวงของนักเรียนแค่นี้แต่ถ้าโตขึ้นไป ถ้าหากเธอได้ชีวิตอิสระไปเรียนที่อื่นไปเรียนอย่างเงี้ยไปเรียนหนังสือเงี้ย แสงสีสันมากมายเที่ยวกลางคืนมันแบบ ยั่วอารมณ์เหลือเกินนะครับนี่ก็ระวังระวังดีเที่ยวดูการละเล่น นั่นหมายความว่า หมอลำมีที่ไหนดนตรีมีบ้านใครใครจัดงานแสดงฉันไปหมด อันนี้ก็ไม่ว่านะครับถ้ามันอยู่ใกล้ๆบ้านแต่ โอ้โหเป็น10 20 กิโล30 กิโลขอแล้วจะได้ยินข่าวใน Facebook ฉันมีงานโน่นนี้ไปหมดเต้นอยู่หน้าร้านอย่างเดียว โอ้โหใช้เงินไหมเวลาไปอะ ไปนะบางทีก็ต้องเสียเงินเข้าดูอาจารย์ไปหมดนี่นะอันนี้เที่ยวกันละเล่นเที่ยวได้แต่ขอให้นักเรียนดูว่ามันไกลบ้านไหมใช้เงินเยอะไหมหรือต้องไปซื้อบัตรซื้อตั๋วอะไรเยอะถ้าใช้บ่อยๆมันก็เงินไม่พอติดการพนันอันนี้ยิ่งหนักใหญ่ ติดการพนันเนี่ยมีเท่าไหร่ ก็เติมมีรุ่นพี่ม.3 ปีที่แล้วเนี่ยมาปรึกษาครูเรื่องสล็อต ปรึกษาครูเรื่องสล็อตครูครับ มันปรึกษาครูแล้ว ผมจะมีวิธีการยังไงที่เอาชนะมันได้รู้จักสล็อตใช่ไหม ครูก็เลยบอกว่าไม่มีใครเอาชนะคอมพิวเตอร์ได้ คอมพิวเตอร์มันก็สมมติว่าคอมพิวเตอร์มันมีเป้าอยู่10เป้าเธอให้เธอเอาลูกบอลขว้างเอาลูกปิงปองขว้างให้มันเข้ารูอ่ะ มันเอามันล่อเธอก็จริง การที่จะเข้าไปในนั้นอ่ะมันต้องฟลุกจริงๆใช่ไหม แต่ รุ่นพี่ ไม่ยอมกินข้าว ไม่ยอมซื้อของกินได้เงินมา40 บาท รวมกับเพื่อนให้มันครบ100เอาไปเติม wallet ถ้าไม่ครบ100เติมได้ไหม เติมได้ไหมไม่ครบ100อ่ะ แต่ปีแล้วเนี่ยมันเติมยังไงมันบอกว่าเอาครบ100สมมุติว่าได้ครบ100แล้วก็แบ่งกันไปปั่นสล็อต กดทีละบาท ครูถามว่าเคยมากสุดสูงสุดเลย80 บาท ดีใจมาก80 บาทแล้วเองเสียให้มันไปเท่าไหร่ ไม่เคยนับ เดือนนึงอ่ะ ได้เงินมาโรงเรียนวันละ60 บาท กินประมาณ10 บาทถึง20 บาท40 บาทจะต้องเอาไปปั่นสล็อตทุกวัน มันถามว่าเคยชนะมันไหมเคยชนะได้ถึงได้80 บาทได้100 นึงก็มีนะครับแต่ว่าทั้งวันเลย แต่ ได้มาเท่าไหร่ มันก็ยังไง เอาคืนไป แล้วเขามาหาครูว่าครูครับผมอยาก โฆษณา เตะเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเลย ผมก็เลยอธิบายว่าโฆษณามันคือ demo คือตัวอย่างใช่ไหม เงินตัวอย่าง บางที่เนี่ยเขาให้เราใช้เงินตัวอย่าง เงินตัวอย่างคือเงินที่เล่นโดยที่ไม่เสียอะไรเลยเราไปเบิกมาสักล้านนึงเงี้ย แสนนึงเอามาจิ้มจิ้มเล่นโชว์เนี่ยเพื่อพวกนี้มันจะมีเงิน demo เพื่อที่จะเอาภาพมาโฆษณา นึกออกยังมีเหมือนกันนะมันเอามาทำให้ครูดูว่าผมมี2 บาทมันจิ้มโป๊ะโป๊ะอีท่าไหนไม่รู้ได้มา20โอ้มันดีใจเลยครูว่า20ถอนได้ไหมไม่ได้ครับ ต้องรอให้มันได้ครบ100 นึงเอามันก็จิ้มจิ้ม แล้ว20เธอไปไหนหมดแล้ว แล้วครูก็ไม่รู้ว่าแล้วให้มันเรียนรู้ด้วยตัวเองว่ามันจะเป็นยังไงครับต่อไปคบคนชั่วโอ้ยอันนี้ที่สำคัญเลย ไม่มีใครยอมรับหรอกว่าฉันเป็นคนชั่ว ไม่มีใครยอมรับว่าลูกฉันเป็นคนชั่วลูกฉันเป็นคนดี จริงไม่จริง ไม่มีใครยอมรับว่า โลดยอมรับว่าโลดเป็นคนชั่วไหม เวลามีเรื่องมีราวผิดอะไรมา ไอ้ถังมันพาไปครับบอกครูบอกพ่อบอกแม่บอกญาติพี่น้อง ไอ้โต๊ดมันพาไปครับโทษคนอื่น แต่หารู้ไหมว่าฉันนี่แหละ ก็ไปกับเขา ก็เดินตามกันไปไปในทางที่ดีก็ไม่ว่า หรืออาจจะ แย่บ้างก็ไม่ว่าเพียงพอแค่เป็นประสบการณ์เพราะคนเรา 100% ไม่มีใครดีได้ 100% จริงไม่จริง แต่ก็ต้องรู้ว่าเมื่อมันแย่แล้วเราก็ถอยออกมาเอ้ยเฮ้ยเริ่มจะแย่แล้วนะเว้ยเริ่มถอยถอยเฮ้ยมันแย่แล้วเว้ยเริ่มไม่เอาแล้วเริ่มเปลี่ยนไปใช้อย่างอื่นแล้วโอเคอันนั้นก็คือ ไม่มีใครดี 100% การคบคนชั่วก็เหมือนกันไม่มีใครชั่ว 100% เหมือนกัน ยายนกชั่วไหม ยายนกดีไหม ก็ไม่รู้ ว่าเราดีหรือชั่ว 100% อ่ะ สุดท้ายเกียจคร้านการงานก็คือคนขี้เกียจเที่ยวมาเมามา ติดการพนันมาเงินหมดอะไรมาก็ขี้เกียจไม่ทำงานก็คือคนขี้ขลาดขี้เกียจนั่นเองอ่ะต่อไปรับโทรศัพท์แล้วทำใบงานในช่วงท้ายของชั่วโมงอ่ะ หัวข้อเดียวนักเรียนเลือกหัวข้อเดียวในวันนี้แล้ว สร้างตัวละครนะครับสร้างตัวละครรับโทรศัพท์นะครับรับโทรศัพท์ในการ เป็นตัวช่วยในการทำงานในการแต่งตัวละครในวันนี้ใครเป็นตัวเอกก็ได้ใช้เพื่อนในห้องเราเนี่ยเป็นตัวเอกได้เลยนะครับใครเป็นตัวเอกก็ได้ เคย เรื่องอะไรคบคนชั่วคบใครคนชั่ว เดี๋ยว ผมเคยคบคนชั่วครั้งนั้นผมคิดผิดมากที่ไปคบกับเพื่อนกลุ่มนั้น โทษคนอื่นอีกแล้ว
กินครับไปเที่ยวมาผมไปช่วย
กินเหล้าอยู่แล้วอันนี้เป็นประสบการณ์หรือว่าครูก็ไม่ได้ว่าแต่ว่าเวลาเราได้ประสบการณ์เราก็ควรที่จะเป็นไง ถอนตัวเองไม่ใช่ก็คือรู้ตัวเองอ่ะเข้าใจยัง กิจกรรมการเรียนการสอนในวันนี้นักเรียนทุกคนมีความตั้งใจในการเรียนเป็นอย่างดี และสามารถทำแบบฝึกที่ครูมอบหมายให้ ได้เป็นอย่างดีทุกคนสามารถแต่งละครสั้น หรือเรื่องสั้น โดยใช้ หลักธรรมอบายมุข 6เป็นตัวกำหนดเรื่องแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปสวัสดีครับ